ห้า นักเตะที่เคยเล่นให้ Liverpool และ Man U หนึ่ง ทอม ชอลตัน ชอลตันเป็นนักเตะคนแรกที่ย้ายระหว่างคู่อริโดยตรง โดยเขาเล่นให้กับ Liverpool เป็นเวลา แปด ปี หนึ่งร้อย กว่านัด และได้ย้ายไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง หลังจากที่เขาลงเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปไม่กี่ปี สงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง ก็ได้เกิดขึ้น สอง ฟิล ชิสนอล ฟิล ชิสนอลเป็นนักเตะคนสุดท้ายที่ย้ายระหว่างคู่อริโดยตรง โดยเขาย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่มิวนิกได้ไม่นาน ในระยะเวลา ห้า ปีที่ Man U เขาลงเล่นไปเพียง สามสิบห้า นัด และยิงไปได้ แปด ประตูเท่านั้น หลังจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เขาได้ย้ายมาเป็นนักเตะของ Liverpool แต่เขาก็ไม่เป็นที่จดจำสักเท่าไหร่ เพราะในระยะเวลา สาม ปี เขาได้ลงเล่นไปเพียง หก นัดเท่านั้น สาม พีเตอร์ เบียสลีย์ เบียสลีย์เคยลงเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียง หนึ่ง นัดเท่านั้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ต่อมาเขาได้ย้ายมาเป็นนักเตะของนิวคาสเซิลและที่นี่เขาได้ระเบิดตะข่ายไปถึง หกสิบเอ็ด ประตูในระยะเวลา สี่ ปี หลังจากนั้นเขาย้ายมาเป็นนักเตะของ Liverpool ที่นี่เขายังไม่หยุดความร้อนแรง โดยเขาพาทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดถึง สอง สมัย แชมป์ เอฟ เอ คัพและแชมป์ เอฟ เอ Charity Shield อีก สาม สมัย สี่ พอล อินส์ พอล อินส์ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึง หก ฤดูกาลรวม สองร้อย กว่านัด ที่นี่เขาพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์นับ สิบ รายการ เช่น แชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ ฟุตบอลลีกคัพ เอฟ เอ Charity Shield ยูโรเปียนคัพวินเนอร์สคัพและยูโรเปียนซูเปอร์คัพหลังจากประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาอย่างมากมาย พอล อินส์ก็ได้ย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์มิลาน ในช่วงระยะเวลา สอง ปีที่นี่ เขาไม่ประสบความสำเร็จใดๆเลยในถิ่นจูเซเป้ เมอัสซาต่อมาพอล อินส์กลับมาค้าแข้งยังเกาะอังกฤษ และร่วมทีมคู่อริตลอดกาลอย่าง Liverpool แม้จะพา Man U คว้าแชมป์มาอย่างมากมาย แต่พอล อินส์ก็ไม่เป็นที่โปรดปรานสักเท่าไหร่นักของเหล่าเรดอาร์มี่ เนื่องจากท่าดีใจอันสุดแสนกวนโอยหลังจากยิงตีเสมอให้ Liverpool ได้ในนาทีสุดท้าย และ ห้า ไมเคิล โอเว่น ไมเคิล โอเว่น หรือเบบี้โกล ตำนานและอดีตขวัญใจผู้เล่นของ Liverpool ที่นี่ในระยะเวลา แปด ฤดูกาลเขาตะบันประตูไปถึง หนึ่งร้อยสิบแปด ประตู พาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ ชาริตี้ชิลด์ ยูฟ่าคัพ และยูฟ่าซูเปอร์คัพ รวมถึงรางวัลส่วนตัวอย่างบัลลงดอร์ หลังจากนั้นย้ายไปค้าแข่งกับเรอัลมาดริดหนึ่งฤดูกาล ก่อนที่จะย้ายกลับมาเล่นให้นิวคาสเซิลอีก สี่ ฤดูกาล และได้ทำการช็อตฟีลแฟน Liverpool ด้วยการย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และที่นี่ไมเคิลโอเว่นมีส่วนร่วมในการพาทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ และ เอฟ เอ คอมมูนิตี้ชิลด์